สวัสดีครับ พอดีเมื่อวานผมไปต่อทะเบียนพรบภาษีรถยนต์มานะครับ แล้วก็เลยมาทำเป็นคลิปวิดีโอเผื่อจะมีหลายคนสงสัยอยู่นะครับ ว่าถ้าคุณจะต่อทะเบียนพรบภาษีต่างๆรถยนต์เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษีรถมอเตอร์ไซค์คลิปของก่อนหน้านี้มีนะครับ คุณเลื่อนเข้าไปดูนะในช่องนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของรถยนต์ครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมไปต่อมานะครับ รถของผมเป็นกระบะวีโก้สมาร์ทแคปนะครับ ก็คือไอ้รุ่นที่มันเปิดเอ่อเปิดประตูคนนั่งได้นะครับ แต่ไม่ใช่ สี่ ประตูนะนะครับ เป็นตอนครึ่งนะครับสมาร์ทแคปนะเอ่อภาษีประจำปีนะครับ หนึ่งพันหกสิบ บาทครับ พรบ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าตรวจสภาพ สองร้อย บาท แล้วก็ค่าบริการ สองร้อย บาท ก็คือผมไปต่อที่ตรอนะครับ ค่าบริการก็คือตรอเขาก็จะดำเนินการไปที่ขนส่งต่อให้เราเสร็จสรรพนะครับ ก็เลยมีค่าดำเนินการนะ เอ่อรวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนี่ครับ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาหกสี่ นะครับ หลายคนก็อยากรู้นะฮะว่าถ้าจะต่อทะเบียนพรบรถยนต์ใช้เงินเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับ เตรียมตัวกันให้พร้อมสำคัญนะครับสำคัญนะอย่าปล่อยให้ขาดนะครับ ทะเบียนพรบรถต่างๆนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะครับ สวัสดีครับ